2 3หุยเล่หุยเอาหุยเล่หุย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 
สวัสดีนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีแฟนคลับ FC นะครับผม เราก็มาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ กับลูกชายเทวดาของแม่ FC เดี๋ยวลูกใจเย็นนะครับ วันนี้พ่อดาวจะสร้างคอนเทนต์ เสียงหัวเราะ มอบให้กับแม่ FC แล้วก็ท่านผู้ชมนะครับ นี่นะครับรางวัลคนเก่งต้องมีอย่างนี้ด้วยนะครับ มีกล้วยนะครับ2หวีนะครับ คอนเทนต์ที่เราจะทำกันมีกิจกรรมแบบไหนนะครับ เราไปติดตามกันนะครับ
อย่าโม้อย่าโม้อย่าโม้พ่ออย่าโม้
ว้าย เดี๋ยว ค่อยเอารางวัลนี้เดี๋ยวค่อยเอาใจเย็นลูกใจเย็นมีการจุ๊บด้วย
อย่าโม้พ่ออย่าโม้อย่าโม้อย่าโม้
มีการจุ๊บด้วย
ว่าจะปิดปากแล้วมือเอื้อมไม่ถึง
อันนี้จุ๊บด้วยเดี๋ยวให้รางวัลคนเก่งนะเดี๋ยวเรากิจกรรมนี้คือเราจะ พาหนูดาวนะครับ ออกกำลังกายช่วงเย็นเนาะบริหารนะครับ บริหาร
ละลายไขมัน
ละลายไขมันนะครับ เพราะว่าคนเรากินเยอะต้องออกกำลังกายนะครับ
เรามาดูกันนะคะว่าพ่อน้องดาวจะฝึกน้องดาวละลายไขมันแบบไหนนะคะ
นะ งานนี้ เดี๋ยวลูกใจเย็นเดี๋ยวพ่อให้รางวัล
โอ้เอาแพร่ของข้อปันเขมรอพยพแท้
นะครับ อุปกรณ์ของเรานะครับนี่ นะครับ
โอ้โห ล้อรถหนึ่งเส้นนะคะ เอ้าแล่นล่องสมมุติเบิ้ง
อย่างนี้นะครับ
สมมุติหุยเล่หุยหุยเล่หุยหุยเล่หุยโอ้แบบนี้โอ้หุยเล่หุยหุยเล่หุย
นี่ครับอุปกรณ์ของเรานะครับ
โอ้โห
แล้วก็มีรางวัลคนเก่งแล้วก็ มีที่ขาดไม่ได้คือผ้าขาวม้านะครับไว้รัด
ผ้าขาวม้าจะเอามาไว้ทำอะไร
มาผูกรอบตัวของเขานะครับ เพื่อเวลาเขาดึงเชือกนะครับ
อ๋อ
มันจะไม่บาดเจ็บ
คุณจะไม่ได้ให้ลูกคุณดึงเชือกหรือว่าเอาเชือกของตัวลูกคุณ
แบบนี้ ไม่หรอกครับ
อ๋อจะใช้ผ้าขาวม้า
ใช่
อ๋อ
อ่ะ
งั้นเรามารอดูรอติดตามกันนะคะ
ใช่ครับผม
เดี๋ยวให้เทวดาน้อยไปอาบน้ำก่อนนะคะ
ใช่ครับผมไป
เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยค่ะ
ครับมาเลยครับ
ตอนนี้เราก็เตรียมความพร้อมนะคะให้ลูกชายแม่แม่ FC แล้วนะคะเพื่อจะไปออกกำลังกายเนาะ นะคะ โอ้โหมาดูกันนะคะว่าน้องดาวจะเล่นยังไงนะคะนี่ก็ไม่เคยฝึกไม่เคยเล่นแบบนี้มาก่อนนะคะ ครั้งนี้ครั้งแรกและก็จะเป็นครั้งเดียวด้วยนะคะ นานๆนะคะจะได้เล่นแบบนี้ครั้งหนึ่งนะคะ เอาพ่อ ไม่ใช่ว่าเขาคล้องคอลูกแล้วก็ดึงไปนู่นเลยบอไม่ต้องไปมัดพุง ไปมัดพุงทำไมไม่ได้เอาพุงดึง
เอา
ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าจะเล่นยังไง
เล่นแบบนี้
ดูนะคะดูนะคะดูนะคะ ดูว่าพ่อก็แต่งตัวให้
เอา
นั่นนั่นเดี๋ยวก็โดนเจ้าของอีก
เยอะป่ะ เยอะป่ะ เยอะ นะ
มัดดีๆน้อยเดี๋ยวมันก็หลุดเหมือนรถเข็นอีก
หลุด เอาเยอะถือว่าจริงตัว
สายสะดือคือโผล่มาหน่อยๆนั่น
เอา ออกกำลังกายเนี่ยกินหลายๆเอา
เนาะ สลายพุ่งแน่กินโพดกินโพดดอก
ลูกเทวดาเนาะเอา
ผมจะฝึกซ้อมผมจะเป็นทหารครับ
ไม่ใช่ทหาร
เป็นอะไรอ่ะเป็นเด็กชายที่สมบูรณ์แบบบ่
เขาจะ ออกกำลังกายเอา
เอา ตอนนี้ยังแต่งองค์ทรงเครื่องไม่เสร็จนะคะตอนนี้ ดูนะคะขั้นตอน <laughs>
พี่หลงไปออกกำลังกายพี่หลง
พี่ หลงจะไปออกกำลังกายกับอ้วนไหม
เอา อยากไปออกกำลังกายแล้ว ใครคิด
พ่อสิบอกให้ออกกำลังกายเนี่ยเพื่อนเริ่มเลยเด้
ฮะสิเป้าแห้งแตกมา รางวัล
ไป
นะ ต่อไปครับพี่10
ไหน
ล้านที่โลกมันจะได้ลาก
โอ้ ใช้แรงงานเด็ก เดี๋ยวแม่ FC เขาก็จะว่าอีกใช้แรงงานลูกชายเขา
เอา เฮง
ยิ่งมีเซลๆกันอยู่นะ
เอา
ว่าเราอ่ะให้ลูกเข็นน่ะเดี๋ยว
เอา เอาแล้วเริ่มออกกำลังกายแล้ว
หนึ่งสองสามเอาหุยเล่หุยเฮ้เอาหุยเล่หุยเฮ้ยเอาหุยเล่หุยโอ้โหโอ้โหโอ้โหแข็งแรงมากลูกช้างตัวนี้แข็งแรงมากแข็งแรงมาก
เฮ้ย
เป็นอย่างเกาะ
เดินจากไฟเลยออกกำลังกายยังคักเลย
ออกกำลังกายอย่างคักเลย โอ้โหดูสำรวจนะ สำรวจดูนะ
เหมือนอะไรนะชักกระเยอะแม่
ปะโท ใช่เหมือน
ลากชักกระเยอะ
ชักเขยอเหมือนงานช้างที่ช้างตัวใหญ่เขาไปชักเขยอ
แม่จับกล้องข้างหน้านะ
เดี๋ยวนะแป๊บนึงอย่าพึ่งนะ
เดี๋ยวดูความพร้อมเอา
อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ
โอเค
อ้าว
หนึ่ง
หนึ่งสองสามหุยเล่หุยเอาหุยเล่หุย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 
อ้าวเก่ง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 
ว่าไงว่าไง ว่าไง
เอาเดี๋ยว จะไปลากไม้ลากซุงไม่ได้เลย
อาลาตกใจมันแลน้ำก้นหนูบอ
โมแมน
บอแมนอาลาตกใจบอย่ามันแลน้ำก้นดังขวักขวักขวัก
บ่ตกใจเขาเก่งแล้วครับ
โอ้คือเก่งถึงวะ
ครับช่วยครับ สู้ไม่สู้
สู้ไหม
บ่เอาบ่เอาสู้สู้ไม่สู้ยก
โอ้สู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 ้โอ้
มาลากไม้ลากซุงนี่สิละต่อไปจะลากไม้บอล
โอ้ไม่ไหวครับ
ใครเล่นเกมไงใครจะลากเทคไง
แม่ บอพอเลิศเรื่องนางอยู่นั่นเบิ้ง
ฮะ
พอเลิศเรื่องนางอยู่นั่น
เดี๋ยวครับเราก่อน ไป มาตั้งศูนย์
ตั้งศูนย์ถ่วงล้อบ่
ไป เอา เอามันจะลากได้ไหม
พอเลยลองไปนั่งดงบนห่วงยางเดี๋ยวแม่วอนคุมลูกด้วยมา
เอา
เดี๋ยวมานี่
เดี๋ยว เอาเดี๋ยวพ่อมัดก่อนมัดดีๆก่อนเอา
กำลังวิเคราะห์อยู่ว่าจะลากยังไงนะกำลังใช้วิจารณญาณนะคะในการรับชมอยู่ว่า
เดี๋ยวอย่าไปเล่นอย่าไปเล่น
ผมต้องลากไปยังไง
อย่าไปเล่นหันตูดไปทางนี้ก่อน
มาไหนลองดูซิ
เอา เดี๋ยวมันอยู่ต่ำหิ้ง ต่ำหิ้งเอา อย่าจับลูกไป
อ้าว
เอาจับไปจับ
โอ้โหดูตอนนี้พ่อกำลังสำรวจอยู่นะคะ
โอเค
พ่อกำลังสำรวจอยู่เอ้า
เอาเดี๋ยว ใจเย็น เอา เดี๋ยวไม่ได้เฝ้าเลย
ดาว แล้วจะดมกลิ่นแม่ทำไม
เอา
แม่อาบน้ำแล้วพี่กินบ่ น้องเฟิร์นมาถ่ายคลิปให้แม่หน่อยจอดรถ มาดูน้องดาวจะโชว์พละกำลัง ให้น้องเฟิร์นเป็นคนถ่ายดีกว่า
โอเค
จะได้เห็นพ่อด้วย
แม่ก็จับลูกเอาเดี๋ยวใจเย็นจะเฝ้าลาก ลูกก็เฝ้าเลย เอารางวัลไปก่อนเอายกขาขึ้นสู้สู้ยกขึ้น ไม่เอายกขาขึ้นสูง ไม่เอาชูงวงด้วยชูงวงด้วยไม่เอาท่ากวนสวย อ่ะแม่อยู่ฝั่งนี้มาเอา
มา น้องเฟิร์นไปอยู่ฝั่งนู้น โอเค เดี๋ยว เอาตั้งศูนย์ส่งล้อก่อน
เอาเดี๋ยว
ได้ยัง พร้อมยังคนข้างหลัง
พร้อม
มาลุยลุยลูกลุยอย่าหุยเล่หุย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อาหุย
เฮ้ย
เล่หุย
เฮ้ย
หุยหุย
เฮ้ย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  โอ้
ต้องฟ้องแม่เขา
เก่ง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 
ต้องฟ้องแม่เขาด้วย
ยอดยอด
ต้องฟ้องแม่เขาด้วย
เก่งเก่งลูกเก่งเก่ง
มีฟ้องแม่ด้วยมีฟ้องแม่ด้วย
โอ้โห แข็งแรงมากลูกแข็งแรงแข็งแรง
มีฟ้องแม่ด้วยมีฟ้องแม่ด้วย
เอา อ้าวพอแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับคือฝึกให้การเรียนรู้นะครับน้องดาวนะครับเผื่อสักวันหนึ่งนะครับน้องดาวโตขึ้นนะครับน้องดาวก็จะได้ลากพี่10 ล้านหรือว่าเวลาพี่10 ล้านติดลมหรือว่าเกิดเหตุในการ
ฉุกเฉินฉุกเฉิน
ฉุกเฉินนะครับเกิดมีรถจมนะครับน้องดาวก็มีความสามารถที่จะนี่นะครับดู นะครับแม่ คือนี่คือความรู้เบื้องต้นนะครับ
ความรู้เบื้องต้นนะคะ
เห็น ที่สุรินทร์งานช้างแม่บอกด้วย
พอ เห็นไม่เห็นเขาชักเขยอะอ่ะ
ชักเกยอร์นะครับที่งานช้างนะครับน้องดาวเป็นช้างที่ทรงพละกำลังนะครับที่สามารถนะครับ
ช้างเป็นช้างทรงพลัง
ที่จะ
ช้างมีอำนาจ
ใช่เอา นะครับโอ้สุดยอดมากนะลองอีก
เป็นไงตื่นเต้นไหมภูมิใจในตัวลูกคุณไหม
ภูมิใจเอาลองลากอีกที
ภูมิใจไป
เอา
พี่เฟิร์นพี่เฟิร์น พี่เฟิร์นมานั่ง
โอ้ยเดินไม่ได้หรอกตัวใหญ่ขนาดนั้น
พี่เฟิร์นเบากว่าคุณนะ
เก่งเก่งเก่งเอ้ย
โอ้โห
น้องดาวทำได้ทุกอย่างเลยเฮ้า
สุดยอดมากครับสุดยอดมาก
เก่งเก่งเก่ง
มาฝากคลิปกันดีกว่า
เอา เห็นนู่นครับสวย เอาสวยสวยสู้ไม่สู้ สู้สู้เฮ้ยสู้
ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
เอา
กดกระดิ่งให้กับพวกเราด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับขอบคุณคร
เอา หมุน สวย สวยัครับสู้ไม่สู้เอาสู้ไม่สู้ยกขึ้น
บ
โอ้ยภาพนี้สวยมากมาสวยเห็นตัวที่รักไหมสวย สวย เอาโห สวัสดีครับ เสียง
แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะขอบคุณคร
บ๊ายบายขัอบคุณครับ
บ